สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย กินขิงทุกวันเป็นเวลา1 เดือน มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณ ขิงมักจะเป็นส่วนผสมที่อยู่ในอาหารเอเชียและอาหารอินเดีย แต่ทราบหรือไม่ว่ามันถูกนำมาใช้รักษาโรคมาหลายศตวรรษ ขิงมีประโยชน์ต่อสุขภาพมายาวนานทั้งในด้านบรรเทาอาการคลื่นไส้ ปัญหาการย่อยอาหารและความเจ็บปวด ส่วนที่ใช้กันมากที่สุดในการรักษาโรคคือส่วนรากและลำต้น หรือที่เรียกกันว่าเหง้า สามารถนำบริโภคได้ทั้งสดและผงแบบแห้ง หรือแปรรูปเป็นน้ำมันหรือน้ำผลไม้ และถ้าคุณได้ทราบเหตุผลทั้ง 8 ข้อนี้ก็อาจทำให้คุณต้องการเริ่มต้นที่จะรับประทานมัน 1. ขิงช่วยบรรเทาปัญหาทางเดินอาหาร สารประกอบฟีนอลในขิงจะช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองในระบบทางเดินอาหาร และช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำลายและน้ำดี ให้อาหารและน้ำเคลื่อนผ่านทางเดินอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น ในการศึกษาสุขภาพของผู้เข้าร่วมทั้ง 24 คนพบว่าเมื่อนำผงขิง 1.2 กรัมมาดื่มก่อนรับประทานอาหาร ก็จะช่วยขับการเคลื่อนที่ภายในกระเพาะอาหาร ลดอาการอาหารไม่ย่อยได้ถึง 50% 2. ขิงบรรเทาอาการคลื่นไส้ การดื่มชาขิง หรือแม้กระทั่งการบริโภคขิงดิบเป็นเรื่องธรรมดา และปลอดภัยในการรักษาอาการคลื่นไส้อย่างง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาโรคมะเร็ง หรือการตั้งครรภ์และอาการแพ้ท้อง จากการศึกษาทั้งหมดพบว่าหญิงตั้งครรภ์จำนวน 1,278 คนที่รับประทานขิงในปริมาณ 1.1 ถึง 1.5 กรัม จะช่วยลดอาการคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดี 3. ขิงสามารถบรรเทาอาการปวดได้ จากการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอร์เจียพบว่าการรับประทานขิงทุกวันช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อลงได้ 25% นอกจากนี้ยังพบว่าการรับประทานขิงช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้อีกด้วย นักวิจัยเชื่อว่าขิงมีประสิทธิภาพในการลดอาการปวดกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามปกติทุกวัน 4. ขิงช่วยลดอาการอักเสบ โรคข้อเข่าเสื่อมเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อย การเสื่อมของข้อต่อในร่างกายที่ก่อให้เกิดอาการปวดและเมื่อยล้า ในการศึกษาของผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมจำนวน 247 คนพบว่าเมื่อนำสารสกัดจากขิงมารับประทานจะมีอาการปวดน้อยลง และแทบไม่ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาแก้ปวดเลย 5. ขิงอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ในการศึกษาล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นักวิจัยพบว่าการรับประทานผงขิง 2 กรัมในแต่ละวันจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งนำไปสู่การลดลงโดยรวม 10% ในช่วงระยะเวลา 12 สัปดาห์ที่ผ่านมา การมีน้ำตาลในเลือดสูงเป็นปัจจัยที่เสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ การรับประทานขิงจะมีผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดทำให้อัตราเสี่ยงของโรคหัวใจของคุณลดลง 10% 6. ขิงอาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลให้ต่ำลง จากการศึกษาของผู้เข้าร่วมจำนวน 85 คนที่มีคอเลสเตอรอลสูงพบว่า หากรับประทานผงขิง 3 กรัมในแต่ละวันจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลงได้ นักวิจัยเชื่อว่าขิงสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ 7. ขิงอาจมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็ง สารในขิงได้ถูกเลือกให้รักษาโรคมะเร็งหลายชนิด แม้ว่ายังคงมีงานวิจัยเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ แต่ก็มีผลศึกษาหนึ่งพบว่า การรับประทานสารสกัดจากขิง 2 กรัมในแต่ละวัน จะช่วยลด pro-inflammatory โมเลกุลที่ส่งสัญญาณในลำไส้ใหญ่ 8. ขิงอาจช่วยปรับปรุงการทำงานของสมอง ภาวะเครียดออกซิเดชันและการอักเสบเรื้อรัง เป็น 2 ปัจจัยที่เร่งให้คุณสูงวัยเร็วขึ้น กลายเป็นโรคอัลไซเมอร์และโรคที่เกี่ยวข้องกับความบกพร่องทางปัญญาอื่นๆ เมื่อมีอายุสูงขึ้นมาก ในการศึกษาแสดงให้เห็นว่าสารต้านอนุมูลอิสระ และสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในขิงสามารถยับยั้งการอักเสบที่เกิดขึ้นในสมอง ในการศึกษาพบว่าผู้หญิงอายุ 60 ปีที่รับประทานสารสกัดจากขิงจะมีเวลาปฏิกิริยาและความจำที่ดี กล่าวได้ว่าขิงช่วยรักษาสุขภาพสมองได้มากมายหลายทาง การรับประทานขิงมีประโยชน์มากมาย หากรับประทานทุกวันเป็นระยะเวลา 1 เดือน คุณจะต้องประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเองแน่ๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ